สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข่าวทางนี้ได้บ่นี่ กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สูงบัดความระบัดอันนามักจับปัดสิปักดากซะเนาะเออเออเออเกือบพี่น้องเอ้ยเกือบคุ้งดากโอ้ยเป่งน้ำพะนะพัดน้ำเบิดเลย
เงินลงเหรอ
เป่งเป่งมารีวิวสวนผักพ่อน้องดีแท็ก
สบายดีพี่น้อง
มาขอผักเจ้าเฮ้ยข่อยขอแหน่อะเก็บผักให้ข่อยแหน่สิเมื่อฝากแม่เฒ่าเฮือนไก่นำ
พักตัวเลย
เอาให้เรียบผักหยังก็เอาเบิด
เสียบแล้ว
ขึ้นไปเสียบอยู่เทิงโพนผักหยังก็เอาเอาให้เรียบ
พักก็บกงามเนาะ
พอเฒ่าฮักก็มาหักบ่ได้ซ้ำพอเฒ่าไปเที่ยวเมืองเหนือซำเหนืออืม
ผักชี
เห็นบ่พี่น้องสวนผักเขาเป็นจั่งใดพูนคะน้าแล้วก็หมักถั่วหมักพริกหมักหมักหมักเล่นแล้วก็หมักเขือแล้วก็หมักแตง
ปูนไปที่
เออสิไปอยู่อย่าเฮ็ดหัวกล้วยหัวก้นกล้วยก้นเด้อเอาไปทางเดียวกันแหน่
ย้อนแล้วเนาะ
ผักชีก็งามพี่น้องเอ้ย
คือบ่มีงานวะ
จักงานก็บ่มี
อยากเก็บไปอัน
ตอนมาเก็บงานอีว่าน่ะก็เอาเมือบักหลายคุหนึ่ง
เก็บไป หาพระเจ้าเด้อ
บ่เบิด <laughs>
โอ้
ตอนน้องดีแท็กก็เผาสวนเผานาอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่กับหมูหมาเป็ดไก่นี่น่ะผักบัวเฮาน่ะสิว่าแนวใดซะพี่น้องนี่น่ะมันบ่อิหยังเลยถ้าเด็กก็นานหนึ่งค่ะกะอันนี้เบี้ยผักอีตู่พี่น้องพอน้องดีแท็กแยกออกจากนานจะแยกออกจากคุ้มหลายคุ้มบ่หั้นเด้พี่น้องนานมันบางหาเอาก็ไปให้แม่เฒ่านอนบักหลายเติบเอาไปให้แม่แม่บ่าวบอยอุ้ยผักตังสายกำลังงามค่ะผักตังสายนี่ใส่พุ่นอีกนี่ก็เฮ้ยบ่พอพุ่นเด้นี่อืมมักเล่นหน่วยบักใหญ่พี่น้องมักเล่นคือหน่วยใหญ่แท้นี่นะอ๊าดใส่องตงอยู่สามหน่วยพี่น้องเอ้ยอืมผักคะน้าก็สิพอผัดแล้วแหละจักมื้อจั่งสิมาหักไปผัดกินพี่น้องให้มันแตกหลายกว่านี้ก่อนขอเพิ่นมาบ่ได้หลายเบี้ยซ้ำจักขุมสองสี่หกแปดได้สิบขุมพอดีเลยคะน้าข้อยน่ะเฮ้ยคะน้าข้อยข้อยบ่ได้ปลูกพี่น้องข้อยเอามาให้พ่อน้องดีแท็กปลูกพ่อน้องดีแท็กพ่อน้องดีแท็กก็รดอันนี้มักเล่นพี่น้องนี่หลายคุ้มอยู่ได้มักเล่นก็ได้ผักแพรวข้อยน่ะตายอีหลีเว้าแล้วก็เนาะนี่มักถั่วพี่น้องนี่มักแตงตัวนี้กำลังตกใบคายนี่ อันหยังมะเขือ แตงกำลังตกใบคายพี่น้องเอ้ย หลายคุ้มเติบบักแตงก็ได้ นี่เครือหวานเครือเปาะ สปโปโลเล่พี่น้องเอ้ย รีวิวสวนครัวพ่อน้องดีแท็ก
อ้าว ทุกอย่างเลย
พอแล้ว เบิ่งสิเบิ่ง หอมป่อเด้
นี่แหละ
หอมป่อก็อยู่ในนี้
นี่พัก มาแล้วก็
อืมหมักบวบพี่น้องเห็นบ่
หมักน้อย
สิไว้แกง สิไว้แกงใส่หน่อไม้ยามแลงพี่น้อง อืมเป็นเครือแหละ
อันนั้นได้พักยังสั่ง
ลามเครือแหละ ใส่ หัวฝักบัวนะจะหัวฝัก
หัวผักบัว
หัวบัวป่า
ผักบัวป่าเป็นหากหยา
เป็นหากยา มันสิเกิดให้เจ้าอยู่บ่
ปลูกไว้ เกิด มาที่หน้า
ผักอีตู่ไทยก็คือบ่อยากงามแท้บ่เฮ้ย น่ะเบี้ยมะเขือนี่ เบี้ยมะเขือนี่ขุดให้ข้อยหน่อยสิเอาขึ้นไปให้บ่าวมีบงเลาสิเข้าสวนพอดี เออเอานั่นเอาใส่ถุงน่ะก็ได้เลาสิเข้าสวนพอดีตอนนี้เดี๋ยวสิไปให้เลาบง เออ เออ
นะ
เอาสิใส่ซะเลยได้ถุงยาง เอาออกถุงปุ๋ยน่ะ นี่มะเขือหวานซับ อืมผักสลัดพ่อน้องดีแท็กบงกะ ไปกินบุญเดือนสามหมดเลยพี่น้องข้าวปุ้น บุญเดือนสาม มันลงมายังเกาะพอแทนน่ะ อืมผักบงพี่น้องเอ้ย งามโพดงามโพ งามปลาล่ำปลาเหลือ
เก็บด้วยพี่น้อง
ถ้าอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเก็บเอาได้พี่น้องเฮาบ่อยู่ก็เข้ามาโลดเถียงก็ได้ <laughs> นี่เห็นบ่ผักมักเล่นเจ้านี่มันบ่พอพุ่นนี่ เป็นป่าอยู่มักเล่นก็ได้ ผักตัวน่ะลกถิ่มซะเฮ้ยเอาผักแนวใหม่มาปลูกใส่นะนานตัวนั้นน่ะ
เป็น
มันเป็นอันน่ะเบิดแหละเป็นเพี้ยเบิดละ
อยากออกมัน
เปิดแล้วได้น่ะ
พักบ่มีอันปุ๋ยเนาะ
อ่ะฮดฮด
เนาะ
ผักบ่มีปุ๋ยมันก็ขึ้นขึ้นยากแน่พี่น้องแต่มันเขียวได้มันงามได้ เอาขี้ดินลงใส่ให้นะแม่นี่นะเป็นโกโบอยู่เนี่ยนะเงามักเงามักพริกเอ้ยเงามะเขือนี่ หากมันบ่ยั่งแล้วนี่ หนาวลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหูยขี่รถมาโหลจังจัง
บ่อยากฉีดแมลงนะ
ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ
ฉันฉีด
จะปลูกหยังตัวนี้
นะ
ในหยังนี่
เอาการเบี่ยงหุ่งในบ่หุ่งนะ
เออการในบักหุ่ง ในบักหุ่งสุกเอามาจากดอนเทียนมื้อหั่นล่ะมันสุกแล้วพี่น้องผ่ากินแล้วหน่วยหนึ่ง บืนตะผังตะอึตะแอะ
คนดอนเทียน
สลัดน่ะคือบ่เอาให้แหน่
เอาบ่
บ่เอาบ่เอาแหละมันมันสิแก่แล้วได้หั่นน่ะ
จะลง เนาะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำของอร่อยให้กิน แนวเจ้าอยากหั้นแหละ
พัฒนา
บ่ เจ้าจ่มอยากหั้นเดะ อิหยังซะ
นี่ก็
ฮะ
นี่หยัง
อ้าว อิหยังซะเจ้าจ่มอยาก คือว่าจ่มอยากเฮ็ดให้กินแหน่
นี่บักนาวน่ะ
ฮะ เฮ็ดให้ข้อยกินแหน่เราว่าแต่กี้พู้นเดะ หลายมื้อแล้ว ยังบ่ได้เฮ็ดให้กินเลย ไม่บอก เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกมาลักผักบ่าวหมีอีก ผัก ผักตั้งสาย
บ่บอกบ่ได้สิฮู้รุ่นบ่
ฮ้วย รอลุ้นเลยเนาะ อืม ผักบุ้งเราหั้นนะพี่น้อง มันงามงามปะล่ำปะเหลือพี่น้องเอ๋ย เจ้าบ้าโหดติหรือโหดสู่แลง
ตอนแลงยามมื้อแลงคุมื้อ
ทางหลายก็โหดยามเช้า
ยามเช้าบ่โหดมันถูกแดดมันหา
<laughs> ไผเว้า เขาเขาโหดผักยามเช้าแม่นติ
เอ้า
แม่นบ่
เฮาหดไปถึงไหวมันนี่ถึกแสงแดดมาบ่ฮัดคือกันเลย
ผักอีตู่น่ะเจ้าคือเอาออกน้อยแท้ จักขมคือบ่เอาออกอีก
มันสิหลายเนาะหลาย
ผักเขือกับพี่น้องเอ้ย เขือก็หลายหลาย ไว้กินกับป่นไว้อ่อมไว้แกงก็ได้
ผักบัวคือสิหัวใหญ่เนาะพี่น้อง คือสิเป็นหัวอยู่ในลำน่ะส่ำนิ้วมือมันรีบฉะนั้นว่าบุ้ย
พาพี่น้องรีวิวสวนยามแลงๆพี่น้องมาขอผักพ่อน้องดีแท็ก <laughs> มาขอผักพ่อน้องดีแท็กมากิน โอ๊ย ประตูห้องน้ำน่ะต่ำๆอยู่คือบ่เข้าไปอัดแหน่บ่
ไป ไปมีการมีงานมาเก็บพี่น้องเด้อ
ประตูห้องน้ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ไปมีการมีงานเฮ็ดเฮ็ดงานนั่นงานนี้
มาลักเอาได้ว่าซั้น
มาเก็บแล้ว
มาเก็บโลด จักมาเก็บเอาผักหยัง ข้อยเห็นแต่ผักชีกับผักหอมป้อ กับผักบ๊ง <laughs> กับผักสลัด
อยู่ตลาดเจ้าเท่าไหร่อ่ะมัดหนึ่งเท่าไหร่มัดละพัน
มัดละพันกีบก็ห้าบาทสิบบาทแหล้วพี่น้อง
มัดละสี่บาท
คือว่าหั้นแหละ
เนาะ
อะไรก็เป็นเงินหมด
อันนี้บ่ได้ให้เสียเงินเนาะ
บ่ได้เสียเงินพ่อน้องดีแท็กว่ะ มาลกเอาโลด
น้อยก็เอา
โอ้ เรียกว่าซะโด เสียว่าซะโดพ่อน้องแทน
พวกบ่ต้องบ่ต้องใช้เคมี
เป็นดอกแล้วเฮ้ยน่ะน้ำเจ้าน่ะ เออ เป็นดอกแล้วเด้พี่น้อง มักเล่น
เล่นเพื่อเป็นดอกง่าย
ตอนนี้บ่ทันบ่ได้เอาออกปลูกหว่านในมัน หว่านในมันแล้วก็เกิดเลยกับเพิ่นแยกคุ้มออกจากคุ้มบุ ได้จักคุ้ม
เด้อก็นับอยู่
ทางใดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ยัง
ห้าหกคุ้มหนึ่งนะ
ได้สิบคุ้มเด้อ
มักเล่นได้
เออได้ขุดใหม่อีกห้าคุ้มนะเสียลง
คุ้ม คุ้มคือว่าตัวมันบ่เกิดคือบ่เอาเบี้ยมะเขือไปลง
ใช้มือ
แห้งๆนะหั้นเด้
อันนี้ก็ไปเบิ่งนี่ก็แล้วหมดนั่น
เจ้าบ่ทันรดน้ำบ่
คุณเดี๋ยวนี้
หดละลายน่ะกว่าน้ำบ่ได้สูบก็ได้ โอ้โอ้โอ้เซ เป็นวินแหละพี่น้องเอ้ย ย่างเซ ขอมักทันไปแว่ให้แม่เฒ่าบักทันพี่นางลาผากมา
ไปอัน ที่ไปเกลือปลาพ่อ
หึ
น้องเบิ่งปลามันใหญ่เลยได้
มันกินอยู่บ่เจ้าเกลือคุมื้อบ่
โอ้ ยกินกูมือ
เออ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำน้อยเดียวนะเป็นดอกแล้วน่ะ
กำลัง
อืม ผักอีตู่กะ โอ้ยอยากกินแกงเห็ดเด้อยากกินแกงเห็ดก่อเห็ดปวกเด้ ผักอีตู่น้อยบ้านเฮานะพี่น้องอันนี้นะบ่แม่นผักอีตู่ใหญ่ใด
มีแต่เฮ็ดนางฟ้า
เฮ้ยเจ้าคือบ่ค้ำให้แหน่มักเล่นน่ะเฮ้ย มันนอนน่ะหมากมดแดงแล้วสิซี้หมากมัน
มันงามครับ
<coughs> งามโพดจนล้ม
งามกันเลยดูโคตรกันเลยคือลาย
ไอ้ผักกาดซ้อมอันเนี้ย
เนื้อมันมันจังเป็น
ครับ ลวกกินหั้นเดะ มันหักบ่อยากงามมันบ่มีปุ๋ยเนาะ
เดี๋ยว บ่เก็บกินดอกพี่น้องเอ้ยสิเอาดอกมันสิเอาหมากในมัน ไม่กล้า
มันเป็นหยังก่อไก่ตัวนั้นน่ะ
จะเข้ามาครับพระเจ้า
ไปสิพาพี่น้องไปเกลือปลานำเนาะ เดี๋ยวพอน้องดีแท็กเพิ่นรดสวนแล้วก่อน
ไปว่านไว้ครับ
ฮะ
ว่านลง
อยู่ในไสแนวเกลือมัน
นี่นี่ อันนี้
สิพาพี่น้องไปเกลือปลาพี่น้อง งัวก็มาแล้วเนาะโอ้มาตะเวนป๊าดมีแต่ตัวท้องใหญ่ๆ ซูมานบ่นี่เหรอ อุ๊ยมองกูอีก มึงไม่เห็นมึงไม่เคยเห็นกูไง งัวมันเบิ่งหน้าฮะพี่น้อง <laughs> สามเดือนบอกมาหน้าเธอหนึ่ง มันมองฉันอะ เอ้ยหวานเนี่ยอาหารลงกันเด้อบัดนี้ น้ำก็เหลือน้อยเดียว ปิวไปฝั่งนะเบิดพี่น้องเอ้ย เกลือเกลือเกลือ ไม่ใช่ปลาบู่นะ อือ เกลือหลายปานน่ะบ่อือ ปิดไปก่อนเนาะ คนสวยมาเกลือปลาแล้วปลากะย้านพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ขึ้นมากิน พอน้องดีแท็กว่าหลายหลายว่าซั่น คันเฮามาหว่านหัวอาหารลงเท่าใดกำก็เห็นน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย มันย้านเฮา <laughs> แม้กระทั่งงัวนำแนยังแนมหน้าพี่น้อง มีบ่หลายปานใด คนสวยเลิศเลอเปอเสอ ออกมานางัวแนมหน้าปลาจนกลัวพี่น้องเอ้ย ปลาย้านเฮาพี่น้องมันฮอดบ่มากิน จบข่าวพี่น้อง มันไม่มาแดกของฉันเลย เฮ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อด อดโลดสู โซอดแดกโลดกูสิเมื่อแล้วอือ มันฮอดบ่มากินมันย้านข้อย มันบ่มากินมันย้านข้อย <laughs> ป้าย่านกู แม่น้องแทน สิมาหยังน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมา
สิมาลากผักปู่แท็กอีแหละ สิมาเบี้ยผักอีตู่เมื่อปลูกก็ซะ ป้าย่านกูฮอดบ่มากินฮอดอาหาร มาขุดเอาโลดผักอีตู่นะ
แล้วไปตู้ก็แน่น
กับเบี้ยบักอันนะเบี้ยบักเขือนะ
เกลือนะพวก
เอามาปลูก
ไปปลูกได้เบิดกินแล้ว
อะ เอาหมองมันถี่ๆนะ นี่นี่นี่วางนี่ นี่จุ่มนะ ง่ายเอาโลด
ง่ายเอาเบิร์ดนี่นะ
เออก็ง่ายเอาเบิดพะเลอมันไปหาก็แยกเอา โอ้ย เออเอาใส่ถุงยางโลดหั่นน่ะเออ จะเป็นตาได้คุ้ม นะเบี้ยบักเขือพู้นอีกกูสิไปให้บ่าวมีนำ กูขุดเอาแล้วเบี้ยบักเขือกะ เอาเอาบัวหดแล้วก็สีดใส่ยางแล้วบัดนี้ ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตลอดมาเด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจสายแดกให้เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ขอฝากซ่องน้องแท่หน่อยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซ่องน้องแท่หน่อยเด้อขอฝากซ่องน้องแท่หน่อยเด้อป้าลุงสบายด
จ้าสีบายดี สิพากันไปไสบัดนี้